ข่าวสั้นพรีเมียร์ลีก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
พรีวิวศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแมนยูปะทะวูล์ฟแฮมป์ตัน ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง
วัน เวลาแข่งขัน
คืนวันจันทร์ที่วันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาที
สนาม
โอลด์แทรฟฟอร์ด สภาพความพร้อมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ปีศาจแดง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาทำผลงานได้ค่อนข้างดีอีกครั้ง เมื่อยังไม่แพ้ใครเลย นับตั้งแต่แยกทางกับโอเล่กุนนาโซชาสำหรับ ห้า นัดหลังในลีกชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง โดยเกมนัดล่าสุด คือการเปิดบ้านเอาชนะเบอร์นลีย์ สามหนึ่ง เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้มี สามสิบเอ็ด แต้มจาก สิบแปด นัด รั้งอันดับ เจ็ด ของตาราง สำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้ ราฟ รังนิกจะยังคงไม่มีปอล ป็อกบ้าและเอริกไบยี่ที่ยังบาดเจ็บ รวมทั้งวิกตอร์ ลินเดอเลิฟที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่จะได้บรูโน่ แฟร์นันด์พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีม ร่วมกับแกนหลักรายอื่นๆที่ยังคงฟิตสมบูรณ์พร้อมลงสนาม โดยเกมนี้เจ้าถิ่นจะยังคงมาในระบบ สี่ สอง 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 แผงหลัง สี่ คนประกอบด้วยดิโอโก้ ดาโล ราฟาแอล วาราน แฮร์รี่ แม็กไกวร์ และลุคชอส่วนคู่มิดฟิลด์ตัวรับใช้สกอต แม็กโทมิเนยืนคุมเกมร่วมกับเฟร็ด ขณะที่คู่กองกลางตัวรุกส่งเจดอน ซานโชลงประสานงานกับบรูโน่ แฟร์นันด์โดยมีคริสเตียโน โรนัลโด และมาคัส แรชฟอร์ดคอยไล่ล่าตาข่าย
สภาพความพร้อมวูล์ฟแฮมป์ตัน
ส่วนผู้มาเยือนอย่างหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ฟอร์มการเล่นในช่วงที่ผ่านมา ยังคงไม่สม่ำเสมอมากนักโดยผลงาน ห้า นัดหลังชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ทว่าเกมล่าสุดสามารถเปิดบ้านเจ๊ากับเชลซี ศูนย์ศูนย์ เมื่อราวครึ่งเดือนที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้มี ยี่สิบห้า แต้มจาก สิบแปด นัดรั้งอันดับ เก้า ของตาราง สำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้ บรูโน่ ลาชยังคงต้องพบกับปัญหาในการจัดทัพ เมื่อจะขาดแข้งที่ยังบาดเจ็บอยู่หลายราย ไม่ว่าจะเป็นเปโดรเนโต จอห์นนี่ กาสโตร เยซอน มอสเกรา และวางฮีชันส่วนในรายของฟาบิโอ ซินวา รายานไอนูรี และวิลลี่โบลี่ยังต้องรอเช็คสภาพความฟิต คาดว่าเกมนี้ทีมเยือนจะมาในระบบ สาม สี่ สาม แนวรับ สาม คนประกอบด้วยแม็กทิวแมน คอนเนอร์ คาวดี้ และโรแมงซาอิสวิงแบ็กสองฝั่งเป็นเนลซอนเซเมโดกับแฟร์นันโดมาซาว ส่วนมิดฟิลด์คู่กลางใช้รูเบนเนเวสยืนคุมเกมร่วมกับชูอัลมูตินโยโดยมีอดามาตราโอเร่ ราอูล ฮิเมเนส และฟรานซิสโก ตรินเกาเป็นสามประสานในแดนหน้า บทวิเคราะห์ก่อนเกม ปีศาจแดงทำได้แค่บุกไปเสมอกับสาลิกาดงเมื่อสัปดาห์ก่อนทว่าเกมล่าสุดพวกเขาก็กลับมาเปิดบ้านเอาชนะ เบิร์นลี่ไปได้แบบไม่ยากเย็นทำให้น่าจะเรียกความมั่นใจกลับมาสู่ทีมได้พอสมควร ส่วนทีมเยือนอย่างทัพหมาป่าที่ไม่ได้ลงแข่งขันมากว่าครึ่งเดือน แม้จะได้เปรียบในเรื่องของสภาพร่างกายที่ได้พักมาอย่างเต็มที่แต่ในทางกลับกัน มันก็อาจจะส่งผลในเรื่องของความไหลลื่นของเกม เมื่อพวกเขาอาจต้องใช้เวลาสักนิดในการปรับจูนจังหวะเข้าหากัน โดยเฉพาะเรื่องของการผลิตสกอร์ที่ยังคงเป็นปัญหาหลังเพิ่งยิงได้เพียงลูกเดียวเท่านั้นจาก หก นัดหลังสุด หากเปรียบเทียบฟอร์มการเล่นรวมทั้งสถิติการพบกันในช่วงหลังแล้ว แมนยูก็ยังดูเหนือกว่าอยู่พอสมควร ทว่าหากเจาะลึกลงไปในรูปเกมจะพบว่ากว่าที่พวกเขาจะเอาชนะวูฟได้ในแต่ละครั้งนั้น ก็ไม่ใช่งานที่ง่ายเลยฉะนั้นจึงคาดว่านี่จะเป็นอีกครั้งที่ผีแดงอาจจะต้องเจอกับงานที่เหนื่อยไม่น้อย โดยในช่วงแรกเกมอาจจะมีความอึดอัดอยู่บ้างแต่หากปลดล็อกยิงประตูแรกได้เมื่อไหร่ ก็มีโอกาสที่ลูกสองจะตามมาสุดท้ายแล้วจึงเชื่อว่าเจ้าถิ่นน่าจะเป็นฝ่ายเก็บสามแต้มในเกมนี้ได้สำเร็จ
ข่าวสั้นพรีเมียร์ลีก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ